ญาคุณ สองพระองค์บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลายเรียกว่าพระบริสุทธิคุณ สามพระพุทธองค์ ทรงแสดงธรรมโปรดสัตว์โลกด้วยอนุเคราะห์ด้วยจิตเมตตานำเวไนยสัตว์ออกจากกองทุกข์อันนี้เรียกว่าพระมหากรุณาธิคุณ นี่จุดธูปสามดอกหมายถึงบูชาคุณของพระพุทธเจ้า ส่วนจุดเทียนสองเล่มหมายถึงบูชาพระธรรมกับพระวินัย พระวินัยหมายถึงคำสั่งพระธรรมหมายถึงคำสอน เมื่อพระวินัยเป็นคำสั่งคือข้อห้ามได้แก่ศีล เมื่อห้ามไม่ให้ทำทางนี้ พระธรรมคำสอนท่านก็สอนให้ทำตามทางโน้นใช่ไหม เพราะฉะนั้นจุดเทียนสองเล่มจึงชื่อว่าบูชาพระธรรมกับพระวินัย ส่วนดอกไม้เป็นเครื่องบูชาพระสงฆ์ ที่เอาดอกไม้มาใส่แจกันดอกไม้เกิดจากที่สูงบ้างที่ต่ำบ้างสะอาดบ้างไม่สะอาดบ้างเมื่อออกดอกเบ่งบานแล้วเอามาประดับใส่แจกันสวยงามฉันใด เหมือนลูกชาวบ้าน ลูกผู้ใหญ่บ้านตำบลอำเภอจังหวัด จะเป็นคนดีคนจนยากดีมีจนคนสูงคนต่ำ เมื่อเข้ามาบวชในพระธรรมวินัยแล้ว มีศีลเสมอกันมีมารยาทเสมอกัน เหมือนดอกไม้ที่เกิดหลายเหล่าหลายตระกูลเมื่อเบ่งบานออกดอกแล้วเอามาประดับใส่แจกันสวยงามฉันใด ดอกไม้จึงชื่อว่าเป็นเครื่องบูชาพระสงฆ์ เนี่ย พระสงฆ์หมายถึงว่ามีศีลมีมารยาทเสมอกันสวยงามเหมือนกันไม่ใช่ลูกชาวบ้านอยู่กุฏิหลังต่ำลูกผู้ใหญ่บ้านอยู่กุฏิชั้นสองถ้าลูกในอำเภออยู่กุฏิชั้นสามไม่ใช่โยม เพราะฉะนั้นการบวชเข้ามาแล้วใครบวชก่อนต้องอยู่ตามสถานะที่เข้าถึง นี่การกราบการบูชาดอกไม้ธูปเทียนศาสนพิธีให้ให้เกิดบุญ อ่ะ ถ้าเราไม่เข้าใจไปเดี๋ยวมาเข้าหลักที่ว่านะกราบพระต้องกราบสามครั้งกราบครั้งที่หนึ่งก็นึกถึงพระพุทธเจ้า กราบครั้งที่สองก็ระลึกนึกถึงพระธรรมคำสอนกราบครั้งที่สามระลึกนึกถึงคุณของพระอริยสงฆ์ แต่ถ้าเราไม่เข้าใจมันก็เข้าสู่ตำราโบราณที่ว่าไหว้พระพุทธไปถูกทองคำใช่ไหมโยม ไหว้พระธรรมไปถูกใบลาน ไหว้พระสงฆ์ไปถูกลูกหลานชาวบ้านก็เลยไหว้พระไม่ถูกพระใช่ไหมโยมอ่า เดี๋ยวนี้ญาติโยมแย่งกันสร้างพระ เวลามีโบสถ์ที่ไหนแย่งกันสร้างพระประธานในป่าในเขา พอสร้างพระเสร็จเรียบร้อยหลวงพ่ออยู่องค์เดียว ทองเหลืองมีราคานะทุกวันนี้โยม หลวงพ่อกลัวพระพุทธรูปจะหายหลวงพ่อเลยล็อกหลวงพ่อเลย ล็อกกุญแจ เลยหลวงพ่อเลยไม่รู้ใครจะได้กราบได้ไหว้ตรงเนี้ย สร้างพระให้คนกราบไหว้กับสร้างพระไปอยู่ไปถูกขังเนี่ยอันไหนจะได้บุญโยมคิดดิ สร้างพระให้คนกราบคนไหว้ใหญ่นายพล ธีรพัฒน์เนี่ยสร้างพระ เดี๋ยวนี้ไม่สร้างพระให้คนกราบอย่างเดียว สร้างพระธรรม เป็นอุบาสกนำหน้าพระธรรมนี่พาไปอินเดียไปนั่งสมาธิน้ำตาไหลอยู่ใต้ต้นโพเนี่ยในพลเนี่ย นี่คือสร้างพระธรรมให้เกิดขึ้นในจิตใจ กราบพระทีไรระลึกนึกถึงทีไรมันปลื้มอกปลื้มใจนี่แหละเขาเรียกว่าทำบุญให้ถูกทางถูกวิธีศาสนพิธีในการบำเพ็ญบุญเอาบัดนี้มาดูศาสนพิธีเวลามีคนตายเขาจุดธูปกี่ดอกดอกเดียวโยม และจุดเทียนกี่ดอกกี่เล่ม เล่มเดียวอ่านี่นี่ใช่ไหมโยมเราต้องฟังล่ะ ถ้าไม่ฟังแล้วโยมจะไม่ได้ฟัง การฟังเนี่ยมันเป็นเหตุให้เกิดปัญญา ที่เขาจุดธูปดอกเดียวลูกหลานทราบข่าวคุณพ่อคุณแม่ปู่ตาย่ายายตายไป เขาจุดธูปดอกเดียวหน้าศพท่านผู้ตายหมายความว่าอย่างไร หมายความว่า คนที่ตายสมัยเก่าก็มีชีวิตมีวิญญาณมีลมหายใจเหมือนกับเราท่านทั้งหลายบัดนี้ท่านมาล้มเสียหายตายเสียจากก่อนที่ท่านจะตายเนี่ยสมัยเก่าเรายังไม่รู้คุณรู้โทษบางทีเรามีปะทะคารมโต้เถียง ด่ากันนินทากันอิจฉากันมีกล่าวว่าร้ายกัน อันนี้ถ้าลูกลูกทำล่วงเกินต่อคุณพ่อคุณแม่ ลูกจะทำยังไง เพราะท่านก็ตายไปแล้วอ้าวมันจะไปยากอะไรลูกลูกหลานหลานเมื่อท่านตายไปแล้วไม่ได้ขอขมาลาโทษ จุดธูปดอกเดียวยกขึ้นหน้าศพท่านผู้ตายเนี่ย กายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสามที่ข้าพเจ้าประมาทพลาดพลั้งต่อคุณแม่ก็ดีต่อคุณพ่อก็ดี ขอคุณแม่ขอคุณพ่อจงอโหสิกรรมแก่ลูกด้วยเถิดนะ จุดธูปดอกเดียวเป็นการขอขมาลาโทษ ถ้าเป็นลูกเป็นหลานนะเอาถ้าเป็นญาติเป็นมิตรล่ะเหมือนกันโยม เหมือนกัน เวลาไปงานศพเนี่ยเขาขอให้คติธรรมสอนจิตสอนใจว่าไงเวลาไปรดน้ำศพเออเพื่อนเอ้ยไปสู่ที่ชอบที่ชอบนะโยมเข้าใจไหม คำว่าไปสู่ที่ชอบที่ชอบนะไปไหนโยม ชอบด้วยกรรมของเขา ชอบด้วยกรรมของเขาถ้าคนนั้นทำความชั่วละโยม อย่าไปพูดตามความจริงแม่เอ้ยมึงอยู่ก็ทำให้บ้านเมืองเดือดร้อนไอ้มึงเองนะตายไปไปสู่นรกนะเพื่อนเลย เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้เรื่องเดี๋ยวได้เรื่อง ไปสู่ที่ชอบที่ชอบชอบด้วยกรรมของเขาใช่ไหมโยม เนี่ยอย่าไปอธิบายให้เขาฟัง โบราณท่านพูดมีคติความหมายสอนใจให้เราเข้าจำเข้าใจ ว่าคนทำความดีเวลาตายไปก็ไปสู่คติภพภูมิที่ดีแต่ถ้าคนทำไม่ดีเขาก็ไปสู่คติภพภูมิที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นเวลาจุดธูปหน้าศพท่านผู้ตายเป็นการขอขมาลาโทษโทษกรรมอันใดที่เราได้ทำล่วงเกินต่อท่านผู้มีพระคุณแก่เรากรรมอันนั้นท่านบอกว่าจะกลายเป็นอโหสิกรรม นี่ จุดธูปดอกเดียวเป็นขอขมาลาโทษ แต่ยังไงก็ตามถ้าใครไม่เข้าใจนี่เป็นธรรมเนียมเป็นของโบราณที่ท่านสอนลูกสอนหลานกัน ส่วนจุดเทียนเล่มเดียวน่ะ มันเป็นอุปมาชีวิต จุดเทียนเล่มเดียวเป็นอุปมาชีวิต โยมเคยเห็นไหมเวลาเขาจุดเทียน เทียนที่เราจุดนะมันเปล่งแสงอำไพ ในขณะที่ดวงเทียนมันเปล่งแสงอำไพอยู่ในขณะเดียวกันเปลวเทียนมันก็ไหม้น้ำตาเทียนให้หมดไป เหมือนชีวิตของเราน่ะวันเวลาที่ผ่านไปแต่ละวันแต่ละวันมันไม่ได้ผ่านตั้งแต่วันเดือนปีอายุพรรษาเท่านั้น อายุที่เราได้คือความสูญเสียไปแห่งชีวิตของเรา ท่านพูดเป็นคติธรรมคำกรอนเรื่องเปลวเทียนว่าเปลวเทียนมลายแท่ง เปล่งแสงอันอำไพ ชีวิตมาลายไปเหลืออะไรไว้ทดแทน ขอประทานอภัยว่าวันนี้โยมอายุเท่าไหร่แล้ว ห้าสิบใช่ไหมโยม ห้าสิบไม่ใช่สิ่งที่โยมได้นะนะหมดไปแล้วนะ หรือหกสิบ หกสิบเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่เราได้หมดไปนะขอประทานอภัยอามาเนี่ย ปีที่แล้วยังไม่แก่เท่าปีนี้เลยนะ ปีนี้ห้าสิบเจ็ดเนี่ยห้าสิบห้าสิบเจ็ดมันหมดไปแล้วเอ๊ะทำไมใหม่มันเป็นอย่างนี้วะมันวืบวาบวืบวาบเหมือนรัฐบาลถูกฝ่ายค้านอภิปรายอย่างนั้นน่ะ มันหายหายขาดขาดนะไม่เป็นไรนะหายใจแรงไม่ก็ใจอ่อนหายวาบวาบไป แต่ไม่เป็นไรโยมนะเรื่องของการทำบุญงานศพ มางานศพเป็นการปรารภถึงเป็นคติธรรมสอนจิตสอนใจนะมางานศพงานตายนะปรารภหนึ่ง มางานศพมาเพื่อปลง มาปลงจิตปลงใจชีวิตของคนเราเกิดมาแล้วเนี่ย ทุกคนยากดีมีจนเป็นอย่างนี้หนีไม่พ้น นี่มางานศพมาปลง คนเรานะ่ะเมื่อมางานศพงานตาย ทุกสิ่งทุกอย่างปลงจิตปลงใจว่าโอ้ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายเป็นอย่างนี้อวัสสังมยามาริตพังว่าเราจะต้องเป็นอย่างนี้มรณังเมนิยตังว่าเราจะต้องตายแน่ นึกถึงความตายสบายนักที่โบราณสอนกัน หักลักหักหลงในสงสารบรรเทาความมืดโมหันอันธการให้อาจหารหายสะดุ้งไม่ยุ่งกลัว นึกถึงความตายแล้วมันวางภารกิจทุกสิ่งทุกอย่าง แม้เรื่องของความตายเนี่ยมีเงินมีทองล้นฟ้าไม่ใช่ว่าจะหนีความตายได้นะ จะแหวกว่ายหนีไปอยู่ในถ้ำกลางมหาสมุทรหนีความตายไม่ได้ หนีเหาะไปอยู่ในถ้ำกลางอากาศโลกพระจันทร์ก็หนีความตายไม่ได้ ท่านก็พูดฝากให้เราคิด ว่าจะหนีอื่นหมื่นแสนในแดนโลก พอย้ายโยกหลบลี้พอหนีได้ แต่หนีหนึ่งซึ่งมีชื่อคือความตาย หนีไม่ได้ใครไม่พ้นสักคนเดียวโยม โยมไม่ต้องไปห่วงพระหรอกนะโยมบางคนมาดีดีทีวีนะ ห่วงพระจัดรายการพูดเรื่องความจริงให้โยมฟังว่าพระเนี่ยมีคนมาดูแลหรือเปล่าเนี่ย บางทีนะ ท่านพูดดำเนินรายการโยมพรอันใดที่ให้พระมาขอพรอันนั้นสนองกับโยมให้หมดนะ พระท่านไม่ต้องตอบหรอกโยม เขาเวลาเขาโทรศัพท์มันไม่มีคนเลยโยมมีแต่หางมีแต่หัวแหลมแหลมหางลายๆทั้งนั้นเลยโยม เขาว่า พระท่านไม่รับเลย อ่าเจริญพรโอ้โหมันใส่มาเป็นฉากเป็นฉากเจริญพรพรอันใดที่โยมให้มาตั้งแต่ต้นจนจบขอพรนั้นจงสะท้อนย้อนไปกลับหาโยมให้หมดนะเจริญพร โอ้เนี่ยโยมเป็นพระ ทำงานเพื่อเปิดเผย เอาศีลเอาธรรมเข้าสู่จิตใจให้ญาติโยมเกิดสติเกิดปัญญา นี่คนที่จะจุดประทีปใต้แสงเทียนเสียงธรรมเนี่ย คนมีปัญญาเท่านั้นที่ทำกันเพราะทำแล้วมันไม่มีอะไร ทำไปแล้วมันไม่ได้อะไร เพราะมันไม่มีอะไรจะได้นะ พูดธรรมะให้ญาติโยมฟังเข้าใจสปอร์ตสปอนเซอร์เขาก็ไม่มาจ้าง เพราะว่า มาจ้างแล้วก็หมดแค่นี้แหละนะ เขาจะไปจ้างเฉพาะที่เขาขายได้เหมือนกันญาติโยมเพราะฉะนั้นการที่มางานศพเนี่ยหนึ่งมาเพื่อปลง สองมาเพื่อ พิจารณาสัจธรรมแห่งความจริง เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆทั้งหลายที่เราประกอบพิธีกรรมในงานมงคล จึงต้องนิมนต์พระสงฆ์มา แล้วก็มีการบูชาพระ ไหว้พระรับศีล เป็นคติธรรมเตือนจิตใจของเราไว้ ว่าอย่าประมาทกันนะ เวลาจะรับศีลญาติโยมก็เป็นห่วงพ่อเป็นห่วงแม่ไปเคาะลงก๊อกก๊อกก๊อกพ่อพ่อรับศีล โยม ถ้าเกิดคุณพ่อลุกขึ้นมาจริงๆเลยโยม ถ้าเกิดคุณพ่อลุกขึ้นมาจริงๆคงจะลูกหลานที่มองเห็นคงจะวิ่งหนีไปคนละที่คนละทางพ่อคงจะพูดไม่ได้เพราะนอนมาหลายวันคงจะลุก <laughs> มึงอย่าไป คงจะบอกแล้วนะ นั่นแหละ คือเขาพูดให้ฟังตายแล้วมันรักษาศีลไม่ได้ เพราะฉะนั้นคนรักษาศีลต้องรักษาเป็นๆนี่ เวลาจะเวลาฟังพระสวดอ่ะพ่อพ่อฟังพระสวดก็เหมือนกัน มันสอนจิตสอนใจทั้งนั้นแหละโยม โยมพูดจริงๆนะ จะพากันเอาดอกไม้ธูปเทียนเดินมาวัดหรือจะให้เขาหามแบบมาแบบผู้มีเกียรติ โยมเดินมาเนี่ยไม่มีคนตามหรอกโยมถือดอกไม้มาเอง แล้วไม่ต้องมีใครมาแห่ แต่ถ้าเกิดเข้าอีกประเภทหนึ่งแบบผู้มีเกียรติ มีสี่คนหามสามคนแห่มีแตรนำหน้าอีกโยมมาแบบผู้มีเกียรติ อย่างนี้ใช่ไหมโยม ไม่ใช่ที่โยมมาที่ไม่ต้องการอย่างนั้นนะ นะ มาเอง โยม เรามาวัดมาสวดมนต์ให้จิตเป็นสมาธิเองหรือจะให้พระสวดให้ มาสวดเองจะให้พระสวดให้ แต่ถ้าโยมมาสวดเองนะมาแบบผู้มีเกียรติ แต่ถ้าให้พระสวดให้มันก็ศาลาเนี่ยเคยนั่งเป็นร้อยเนี่ยนั่งคนเดียวนะโยม นั่งคนเดียวพระสวดให้สี่รูปอย่างนี้ นี่คือคือเป็นประเพณีเป็นพิธีกรรมนะเป็นประเพณีเป็นพิธีกรรม สงสัยมันจะหมดเปล่าว่า มันเป็นยังไงโยมอ่าเอาเอาเอาไม้มาอีกสักตัวที สงสัยผีมาเข้าสิงแล้วเนี่ย เอามา จับ เอาออกเลย เอามันเป็นยังไงเอาขาไม้ออก เรื่องของการบำเพ็ญกุศลในงานศาสนพิธีในงานศพ คือเราต้องเข้าใจมาเพื่อปลงมาพิจารณาสังขาร เวลารับศีล ก็คือให้คนที่เป็นอยู่รับศีล เวลาฟังธรรมก็ไม่ได้ไปสวดให้คนตายฟังมาสวดให้คนเป็นฟัง เพื่อจิตใจของเราจะได้เป็นบุญเป็นกุศล มันก็แปลกนะญาติโยมนะเวลาสวดมนต์ไหว้พระเนี่ย เวลาพระสงฆ์ท่านสวดญาติโยมก็หาโอกาสพบปะกันไม่ค่อยได้ เวลาพระสงฆ์ท่านสวดเอาเวลาไหนโยม นานๆทีเราจะได้มีโอกาสได้พบหน้าตากันพอพระสวดเราก็หันหน้าก็หากันใช่ไหมโยมประนมมือ ประนมมือเนี่ยโยมดีด้วยหันหน้าเขามึงมากับใครวะ <laughs> แล้วมึงจะกลับกับใครเนี่ย ถามว่านั่งฟังพระหรือนั่งคุยกันโยม ถ้าพอดีพระสวดก็เปิดเครื่องขยายก็เสียงดัง คุยค่อยก็ไม่ได้ยินมันต้องเร่งวอลลุ่มขึ้นหน่อย พอพระสวดจบโยมก็ได้ยกหนึ่ง เห็นไหม เลยไม่ได้ฟังพระ จะไปบอกว่าโทษคนตายก็ไม่ได้โยม ที่พระอุตส่าห์มาสวดมาสวดให้คนเป็นฟังนะโยมนะ ไม่ได้สวดให้คนตายฟัง แต่พอสวดจริงๆโยมก็เลยเจอเพื่อนใหม่เลยคุยกับเพื่อนตลอด อ่าเวลารับศีลเจ้าภาพก็ลอยไปคอยต้อนรับโยมอยู่ข้างล่างเลยก็ไม่ได้รับศีลเวลาสวดกลัวเจ้าภาพกลัวเพื่อนฝูงจะว้าเหวก็ไปคุยกับเพื่อนเลยไม่ได้ฟังอีก เวลาถวายของ ก็ไปเชิญแขกเหรื่อที่มาร่วมในงาน ทำพิธีประเคนของเจ้าภาพก็เลยไปคุยกับแขกเลยไม่ได้บุญศีลก็ไม่ได้รับฟังก็ไม่ได้ฟังเวลาถวายของ ก็ไม่ได้ทำพิธีร่วมอนุโมทนา เวลาจะอุทิศส่วนบุญโยมถามจริงๆตอนนี้ โยมมีบุญแล้วหรือยัง บุญบูชาพระได้ทำไหมไม่ได้ทำเพราะไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจ เวลารับศีลได้รับไหมไม่ได้รับไปคุยกับเพื่อน เวลาพระสงฆ์นั่นสวด ก็ไม่ได้ฟังเพราะเพื่อนชวนคุย เวลาถวายจตุปัจจัยไทยธรรมได้ถวายไหมเขาบอกไม่ได้ถวายแล้วเองไปอยู่ไหนไปส่งแขก และจะเอาบุญที่ไหนโยม อย่ามาตอบว่าบุญช่วยที่เทศนี่แหละไม่ใช่ และเราจะเอาบุญที่ไหนอุทิศไปให้แก่ญาติ เพราะฉะนั้นญาติโยมถ้าเราเข้าใจศาสนพิธีในการบำเพ็ญบุญ เราควรถ้ามีแขกเหรื่อผู้หลักผู้ใหญ่โดยฐานะแล้วเราให้เกียรติท่าน เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเสร็จแล้วเราเป็นเจ้าภาพเราก็ประนมมือน้อมจิตเหมือนกับว่าเราทำเองนี่มีเจตนาร่วม สองเวลา รับศีลก็ตั้งใจสมาทานศีล สามเวลาฟังพระสงฆ์ท่านสวดก็ตั้งใจ ตั้งใจทำยังไงจึงจะไม่ให้พูดได้คุยกัน ถ้าเราลืมตามันจะเห็นเพื่อนเห็นญาติเห็นมิตรใช่ไหมโยม ทำยังไง ปิดหูซ้ายขวา ปิดตาสองบ้างอ่ะไม่ไม่ใช่สองบ้าง ปิดตา